โอ้ชุดอะไรเนี่ยสาวน้อยสวยจังเลย เสียงมาจากไหนวะ มาให้ลุงไอริชดูแลเธอเนอะอ๋ออยู่นี่เองเฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกอยู่ไหน แกต้องการอะไรฉันเห็นแกแล้วออกมาจากฉันนะผมอยู่นี่ ปืนกลนั้นอยู่ไหนไอริชโอ้คุณมาสตัน คุณนี่เองเจอแล้วครับเจอแล้ว โอ้ย ให้มันเจอจริงๆเถอะไอริช เราอยู่ทีมเดียวกัน คุณกับผมจะไปบุกที่ป้อมเมอร์เซอร์นะ ผมเป็นคนที่ช่วยชีวิตคุณไว้ไม่ให้ถูกฆ่าตายคุณติดค้างผมจำได้ไหม จำไม่ได้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับผมบ่อยอ่ะ คุณคงไม่อยากโดนอีกรอบใช่ไหมไอริช ไม่เลยไม่เลยเพื่อนแค่อยากจะเลี้ยงเหล้านะคือผมมีอะไรจะบอกกับคุณมากมายเลยนะว่าคุณมีค่าสำหรับผมมากแค่ไหนว่าคุณพิเศษที่สุดผมก็มีอะไรจะบอกคุณเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณไม่หาปืนให้เจอภายในชั่วโมงนี้คุณเตรียมตัวตายได้เลย โอ้โหใจเย็นผมแค่จะบอกวิสกี้เนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนเด็กเกิดใหม่อีกครั้งเลยลองชิมดูสิ เฮ้ยไม่มอมใช่ไหม แต่ของผมรู้สึกโกรธและเกลี้ยกล่อมมากกว่า จะไปหาปืนกันได้หรือยังเหรอ ก็ได้ ไปหาปืนกันไป Red Dead Redemption เล่นไปพากย์ไปแปลไปโดยลุงพี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกครั้งใน Red Dead Redemption ครับลุงพีจะเล่นไปด้วยแปลไปด้วยพากย์ไปด้วยถ้าเกิดว่าพากย์ผิดแปลผิดยังต้องขออภัยเพราะเล่นเหมือนสมัยก่อนเลยถ้าอย่างนั้นขึ้นมากันนี่มาฉันใช่ไหมไปไอริชครั้งนี้หวังว่าแกจะไม่โกหกฉันอีกถ้าเกิดว่าแกโกหกฉันฉันจะยิงแกแล้วคอยดูเมื่อไรจะมีใครสักคนที่เป็นของเรา คุณจะไม่สลบเหมือบต่อหน้าผมใช่ไหมฮะไอริชผมเหรอไม่เลยผมโอเค บอกให้นะผมอยู่ตรงกลางระหว่างไม่เป็นอะไรกับเป็นอะไรไง เหรอถ้าอย่างนั้นคุณก็อยู่ตรงกลางระหว่างตายกับกำลังใกล้ตายถ้าเกิดว่าคุณโกหกผมอีกไม่ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครั้งนี้ผมบริสุทธิ์ใจจริงๆผมสาบานด้วยเกียรติของแม่ผมเลยที่ผ่านมาผมก็แค่สับสนนิดหน่อยใครๆก็ทำผิดพลาดกันได้ ถ้าเกิดว่าคุณสับสนอีกเดี๋ยวผมจะจัดการคุณและผมทำด้วยตัวเองก็ได้พระเจ้าช่วยนี่คุณนี่อดทนไม่เป็นเลยหรือยังไงเนี่ยปืนอยู่ไหนไอริชผมได้ยินพวกคนเหมืองมันคุยกันเกี่ยวกับปืนกลเนี่ยแหละที่มันเจอและดูเหมือนว่าของนั้นอยู่ที่แกปทูธบริดจ์และพวกคนเหมืองพวกนี้มันจะเอาปืนกลไปทำอะไรเอาไปยิงชาวบ้านไม่ก็เอาไปขายมั้งผมไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง ฟังแล้วดูทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้ไอริชที่ผ่านมาผมก็โดนคุณหลอกคุณกับเวสนิกเคนเป็นคนหลอกลวงชาวบ้านเป็นพวกปั้นน้ำเป็นตัว นี่ถ้าบางทีคุณใจดี
Maybe if you was more cordial with folks, they might be better inclined to help you.
หรือว่าทำตัวเป็นมิตร นะพวกเขาไม่ทำ อะไรแบบนั้น หรอก
Not far now, Johnny.
นี่ใกล้ถึงแล้วจอน นี่เดี๋ยวเรา
We should go around the side gap so the miners don't see us coming.
จะไปข้างๆพวก เขาจะได้ไม่เห็น เราว่าเรามานะ ผมยังสงสัย
I still don't know what miners would want with a machine gun.
อยู่เลยว่าพวกคนเหมืองเอาปืนไปทำอะไร พวกคนเหมืองเอา
Miners are always flighty bastards.
แน่เอานอนไม่ได้หรอก พวก เขาทำงานจนไม่เห็นเดือน
Spend too long without daylight and foxes, and it starts playing with your mind.
เห็นตะวันอยู่ กับสาวๆบางที จิตใจอาจจะผิดเพี้ยน
I never heard so much shit come out of one mouth.
ผมไม่เคย ได้ยินใครที่พูดเป็นต่อยหอยแบบนี้มาก่อน เลย
Only telling you what I heard.
ผมก็แค่บอกในสิ่งที่
Oh, and we'll need a wagon or something to get it out of there.
ผมได้ยินมา โอ้แล้วอีกอย่าง เราต้องใช้เกวียนใน การยกของด้วยนะเพราะว่าปืนนั้นหนัก
That gun's heavier than sin.
มากเลย
So how was I supposed to move it by myself last time?
แล้วถ้าครั้ง ก่อนมันมีปืนจริง ผมจะยกยังไงวะไอ้เจ้าโกหกเอ้ย
Two-faced little bastard.
โอ้ย สรุปมีจริงไหมเนี่ยปืนเนี่ย
See ya!
ไป เราถึง
Here we are.
แล้วเราจะหยุดอยู่
Let's stop here a moment, get a lie of the land.
ตรงนี้แล้วก็เดินไปดีกว่า
Easy there.
โอเค โอ้ย มา ถ้าหลอกนะ โดนดีแน่
The entrance is plain to see, and there's a shaft them bastards used to haul out heavy ore.
ทางเข้า มองเห็นได้ง่ายมาก เพราะข้างในมี เหมืองอยู่มันเอาไว้ใช้ขนส่ง แร่กันน่ะ
We, I mean you,
พวกเราหมายถึงนายจะใช้
can use that lift to get you and the gun to the surface.
ลิฟต์ขนส่งนั้นยกปืนขึ้นมายังไงล่ะ
I do it all myself, but the mines play havoc with me sinuses.
ผมอยาก ทำด้วยตัวเองเหมือนกันนะแต่พวกคน เหมืองพวกนี้ทำให้ผมปวดหัวอยู่ เลย
I'll find us a fine place to hide these horses,
เดี๋ยวผมจะ ไปหาพื้นที่ที่ซ่อนม้าพวก นี้แล้วกลับมาพร้อมกับเกวียนนะครับนะ
and then return with a borrowed flatbed. I'll meet you at the mouth of the mine shaft.
งั้นเดี๋ยวเจอ ที่ทางปากถ้ำแล้วกันนะไอริช
Irish, I strongly advise you don't run off this time.
และครั้งนี้ผมแนะนำ ว่าคุณอย่าหนีผมนะ
You must be lost, cowboy.
เฮ้ยคาวบอยหลงหรือเปล่าที่นี่พื้นที่ส่วนตัวนะเว้ย
This is private property.
นี่ไง Dead Eye ไปสิเฮ้เฮ้ เอาเรียบร้อยเป็นไงล่ะกดถูกแล้ว <laughs> หาทางวิธีทางเข้าไปยังที่เหมือง ไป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  ผมเทไปแล้ว ยิงระยะไกลยิงระยะไกลยิงระยะไกล ฮะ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 ยิงระยะไกลยิงระยะไกลยิงระยะไกล โกงมากเลยล่ะครับโกงมากเลยล่ะครับ Reloading มีข้างบนมีข้างบนเหรอข้างบนเหรอ ข้างบนข้างบนข้างบนเหรอครับ มา ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายภาคนี้ฆ่าง่ายกว่าภาค2อีกภาค2กว่าจะตายนี่ลีลามากเลย อยู่ในไม้อยู่ในไม้อยู่ในไม้อยู่ในเหมืองสิเหนือพูดไทยคำอังกฤษคำแล้วฉัน ไป เอ ตึงตึงแดงตึงแดงตึงแดงดังดังขอรูทก่อนเข้าไป Excuse me partner ไปหวังว่าไอริชคงจะเตรียมรถม้าเกวียนม้าให้เราตอนขาออกถ้าเกิดปืนมันอยู่ที่นี่จริงๆหวังว่ามันคงไม่หลอกเราอีกไอ้บ้านนี่ มันหลอกให้เราฆ่าไปรอบหนึ่งแล้ว อย่าให้เข้าไปที่ปืนให้ได้นะอย่าให้มันเจอปืนโอเคได้ยินเสียงตัวละครพูดว่ามีปืนอยู่ข้างในก็น่าจะชัดเจนแล้วล่ะ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอาสิเล็งรอเล็งรอเล็งรอเฮ้ย TNT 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 นี่ระเบิด เรื่องจริงนี่ป่านเนี้ยไอ้ถ้ำเนี่ยทางเข้าระเบิดเรียบร้อยแล้วล่ะ เอาละรูทก่อน thank you เอาละจะมีรถ Back to the Future ซ่อนอยู่นี้นะครับ Hey dog ยิงก่อน โอ้ยหูอื้อเลย โอ้โหอื้อเลยเรา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยมีคนอยู่ในเหมืองว่ะมีคนอยู่ในเมือง ก็ฉันไง เฮ้ยไม่โดนไม่โดน ยิงตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับตายไหม ตายไหมถ้าจะตายละ ตายไหม ตายไหม เอ้ยโอเค ไป คนนี้ที่ไปเอาที่มันโผล่มาเอาละรูทก่อน ขอบคุณครับ มีแต่ปืนนะนี่วาปืนพกกระสุนปืนพก ปืนวินเชสเตอร์ไม่มีเลยหรือไงวะ รูท thank you อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหมวกหลุดหมวกหลุด off hat มีไหม สวัสดีครับโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโอเค reloading โอ้ TNT โอ้ย frame rate frame rate frame rate ร่วง โอ้ยร่วงร่วงร่วงตรงนี้มีอะไรวะ particle เยอะเหรอ สงสัย particle เยอะ frame rate drop เลย เลงก่อนพ่อสอนปะ อยู่ขวามือเต็มเลย indicator โผล่มา ผมแล้วครับ ผมแล้วครับ เราจะทำไงดีมันเข้ามาแล้ว เข้าทำยังไงดีทำยังไงดีก็ทำอย่างนี้ครับทำอย่างนี้ไง ทำอย่างนี้ไง ลุกเหรอ มีซ่อนอย่างนี้เหรอฮะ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  ไม่เลงแบบไม่ auto aim ไม่แบบไม่ auto aim เอ้ยขวามือขวามือ นี่นี่นี่ นี่ มีไหมโหเต็มเลย4 คน เฮ้ยหินบังโถ โถ รูด thank you ไม่ drop เลย ปืนพกก็ได้วะ มาปืนพกสีทอง รูดอีกรอบหนึ่ง มารีโวเวอร์อีกแล้ว ถ้างั้นแล้วก็ รีโวเวอร์ก็รีโวเวอร์ ยิงก่อน ไม่ใช่ว่าขาออกนี่มีเป็นบานเลย <laughs> มีไหมครับ สวัสดีครับ ซ่อนอย่างนั้นนะครับซ่อนอย่างนั้นนะครับซ่อนอย่างนั้นครับลุกขึ้นมาทำไมครับ ยังไม่ตายเหรอตายเถอะ ตายเถอะ ตายไหม เอ้ยเอ้ยโอเค ขวาเหลือขวาหนึ่งตัว ซ่อนก่อนซ่อนก่อนโอเค เอ้ยอะไรขวามือ มันด่าเรา มันด่าว่าเราเป็นลูกชายชายหาด <laughs> เรียกเลี่ยงการพูดคำหยาบ สุดยอดเลย นี่หลบดิหลบไปดิหลบไปดิ ฝันดีนะทุกคนผมเกรงว่าทุกคนตายแล้วเหรอโอเค Gatling gun ใช่ของดี เก็บก่อนเรียบร้อย ไอริชพูดถูก ออกโดยรัฐบาลซะด้วยเอาล่ะ เราดัน push the minecart โห ขาเข้าไม่เท่าไหร่ขาออก ดันไปขี่ไป เฮ้ยแบบนี้แหละ มันเว้ย ไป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  เอาเวน โอ้โห ขวาขวาขวาโอเค ว่าแล้วระเบิดมีไว้ทำไมไปเลยเร็วๆวู้ฮู้ เดี๋ยวชะลอชะลอโอเคเต็มที ขวาไม่มีไป ถึงทางแล้ว ไอริชมารับเร็วๆเรียบร้อย อย่าตุกติกนะเว้ย ผมคิดว่าผมจะเห็นศพคุณยกขึ้นมาด้วยซะอีกเอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาเอง ขึ้นมาพร้อมกับเราด้วย ดีมาก อย่าตุกติกนะเว้ย เฮ้ยคันคันตัวดี ไม่ได้ช่วยเลย โอ้นี่ไงเธออาวุธที่สวยมากเลยพระเจ้าเท่านั้นที่มีปืนหรือไม่จริงล่ะผมได้เกวียนม้ามาแล้วอยู่ข้างล่างนะ โอ้ย เจอกันข้างล่างเขานะครับ เอาละไปทางไหนดี Grab into the mine เอ้ยมาแล้วเอาแล้วความมันจะบังเกิดแล้ว ไปไป ไปครับไปครับเอ้ยเอ้ย reloading reloading มาแล้วมาแล้วสายมือสายมือ partner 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 woohoo yeah yeah เฮ้ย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  เอ้ยเออเอาดิ thank you woohoo woohoo yeah สนุกเว้ย เอาแค่นี้เองเหรอโธ่ ใกล้แล้วจอนใกล้แล้วจอนนี่บอย เฮ้ย ไปก็ได้แล้ว ไม่ช้าก็เร็วเราจะได้สิ่งที่นำความสงบมาเดี๋ยวจะเอาสิ่งนี้ไปให้เวสดิเคน เฮ้ยไม่ช่วยเลยเหรอเฮ้ย ถ้าแกไม่ช่วยแกขับด้วย เขาไม่แน่ใจอย่าให้มันร่วงลงมานะ โอ้ไม่ปิดกั้นอะไรไปด้วยจบละ แค่นี้เหรอ โอ้ เรียบร้อย อ้าวเสร็จภารกิจ นึกว่าแบบจะแบบคุ้มกันในระหว่างทางผมว่าใกล้ถึงความจริงแล้วเดี๋ยวเราได้ปืนประกอบปืนเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะ ทำภารกิจที่เราจะไปบวกกับบิลวิลเลียมสันสถานที่ต่อไปคือที่ไหน โอ้อยู่ตั้งนี่อย่างไกลเลย โอ้โห โอ้โหไกลเหลือเกินสร้างแคมป์ระหว่างทาง save ระหว่างทางแล้วเดินทางไปดีกว่า ไกลมากเฮ้มาถึงที่ Thieves Landing โดยสวัสดิภาพ ผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถ fast travel ในการนั่งแคมป์แบบเราตั้ง waypoint ตรงไหนเราก็สามารถไปได้เลย ผมนี่โมตั้งนาน พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอเคมาไอริช ไป โอ้ Shackie's Ground เอาขึ้นสาวน้อย เอาขึ้นมา ไอริชนี่คุณทำอะไร แกเป็นใครกันมาฮะเอามานี่ ผมเพื่อนเก่าคุณไง ความจำเสื่อมเนี่ย โอ้พระเจ้าโอ้ยผมจะบอกคุณให้นะ ถ้าคุณแกล้งลืมชื่อผม หรือเรื่องราวที่ผมทำให้ ผมรับประกันได้ว่าคุณจะไปสวรรค์ก่อนพวกเธอซะอีก ลงไป โอ้ โอ้คุณมาสตันนี่เอง สบายดีไหมครับ ผมละอาย ใจที่รู้จักคุณ มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับคุณถึงไปปล้นหญิงสาวในนามของพระผู้เป็นเจ้า ผมคิดว่าพวกเขาเป็นสาวๆในบาร์ซิสเตอร์ครับ ผมขอโทษด้วยกับชายคนนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะเสียสติให้กับปีศาจนักดื่ม หวังว่าเขาจะมีสติแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ว่าอะไรผมขอตัวก่อนนะครับ โอ้ยเกือบแล้ว โอ้ย เอาล่ะทีนี้ไอริช ปืนกลที่ว่านั้นมันใช้ไม่ได้ ผมละหงุดหงิดจริงๆคุณไม่หงุดหงิดบ้างเลยโอ้ใจสลายเลยล่ะนั่นทำไมผมถึงมาเจอคุณที่นี่ไงแต่ผมเลยเถิดไปดื่มซะก่อนน่ะ เอ้ยไปกันเถอะ ผมรู้ว่าเราจะหาส่วนที่เหลือได้ที่ไหนให้สำหรับคุณน่ะ โอ้ย ไอ้บ้าแมรี่เอ้ย สรุปปืนใช้ไม่ได้เนี่ย ว่าไงสาวๆ ไอริชมันเข้าใจผิดว่าแม่ชีเป็นสาวๆ ไปเฮ้ยอย่าเมานะเว้ยอย่าเมาด้วย บ้าเอ้ยขี้เมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าชนอย่าชนนะเว้ยดื่มมากๆมาตายเอานะเมาตายเหรอเปล่าโดนม้าเขาชนตายบ้าเดินแบบนั้นโซซัดโซเซ คุณต่อยผมเมื่อกี้นี้ผมปวดหัวอยู่เลยเป็นคนดีไม่ได้หรือยังไง หยุดบ่นได้แล้วไอ้ขี้เมาก่อนที่ผมจะหยุดอาการปวดหัวด้วยกระสุนผมนี่โอ้ยผมไม่ปลื้มเลยนะจอนนี่ผมอุตส่าห์ช่วยคุณนะ อุตส่าห์เลยเหรอคุณน่ะต้องช่วยผมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ตั้งหากเลย หาเรื่องเก่งจริงๆกับผู้หญิงที่ไร้ทางสู้คุณถูกเลี้ยงดูมันยังไงเนี่ยไอริช พูดถึงเรื่องอะไรกันนะผมน่ะเด็กดีแคทอลิกยิปปี้เลยนะ คุณนี่มันขี้เมาขี้ขลาดตาขาวต่างหากเลยแต่คุณน่ะมันบ้าโหดร้ายป่าเถื่อนนะมาสตันคุณปล้นมากี่คนแล้วล่ะคนบริสุทธิ์น่ะผมก็ปล้นเฉพาะคนที่มันมีมากเกินไปเท่านั้นเองโธ่พวกโบสถ์พวกนี้มีเงินมากกว่าผู้คนซะอีก นี่เราจะไปไหนก็แค่โกดังใน Thieves Landing ผมบอกคุณแล้วไงจอนนี่ผมเตรียมไว้หมดแล้วไงเดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนของผมกันเขาพูดไม่ค่อยชัดตะกุกตะกักหน่อยนะชื่อว่าแช็กกี้แล้วเขามีกระสุนที่เราต้องการอย่างนั้นเหรอโอ้พระเจ้าเลิกกังวลได้แล้วนะมาสตันผมรู้เรื่องปืนดีกว่าใครนะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยคุณต้องชินกับผมเข้าไว้นะถ้าเกิดว่าเราทำงานร่วมกันแบบนี้ ที่นี่ไงมาเร็วไอ้หนุ่ม จะมีอีเคโผล่มาเนี่ยแถวบึงเนี่ย ไป ชักปืนออกมาก่อน อย่าตุกติกด้วย บ้าเอ้ยมันติดอะไรวะเนี่ยมันบอกว่ามันจะเปิดไม่ใช่เหรอ มาเร็วไปดูซิว่าทางข้างหลังเปิดอยู่หรือเปล่า ไปอย่าให้ฉันต้องหมดความอดทนนะ ทางไหน ไปทางไหนเลย ตามไอริชไป สักพักอีเคโผล่มา boss fight ผมเริ่มรู้สึกว่าวันนี้คุณอ่อนโยนกับผมนะเพราะตลอดที่ผ่านมาผมพูดอะไรก็ขัดคอคุณตลอดเลย เพราะนี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณยังไงล่ะเพราะคุณทำให้ผมเสียเวลาไปมากแล้ว อย่านะอย่านะ แต่เวลามากเกินไปนะฉันยิงแกนะฉันมีเกมอื่นรอเล่นอยู่นะเข้าใจหรือเปล่าจบซีรีส์นี้ฉันก็รอเล่นภาค Undead ต่อนะรู้ไหมฮะเดี๋ยวยิง ระวังตัวไว้นะแช็กกี้เนี่ยไม่มีพิษไม่มีภัยหรอกแต่คนที่เขาทำงานด้วยน่าจะมีแช็กกี้ต้องมีสกูปปี้ไม่เชื่อใจ แก๊งที่ทำงานให้กับแช็กกี้ แช็กกี้ได้จัดทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็จะเอา เงียบก่อน อดบ้าเอ้ย เสียงเหมือนแช็กกี้กำลังจะไปสวรรค์เลยนั่นเนี่ย เอาล่ะจากนี้ไปเราจะสืบว่าแกทำงานให้กับใคร ได้ยินฉันไหมแช็กกี้ไอ้ลูกหมาสารเลว ดูดหัวอีกรอบโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยทำไมเสียงการเจรจาทางธุรกิจเสียงเหมือน ไม่ได้อย่างที่ผมคิดไว้เลย นี่เดี๋ยวคุณแอบเข้าไปช่วยแช็กกี้เดี๋ยวผมจะไปเอาเกวียนม้ามานะ ขอให้โชคดีคุณมาสตันเขาเป็นคนดีนะแช็กกี้นะ เฮ้ย อีกแล้ว มา ผมจะรออยู่ที่ประตูกับเกวียนนะโอเคขอให้โชคดี มาคลามเอานึกว่าจะเข้าไปแล้วก็แบบ เดซไอไงอ๋อไม่ได้เดี๋ยวแช็กกี้ตายถ้างั้นต้อง stealth ใช่ไหม เฮ้ยได้ stealth แล้ว Walk slow or crouch avoid detection โอเคให้ stealth มา โอเค Sneak through the window ไป เฮ้ยเฮ้ยดีไหมเสียงอะไร อ่ะเวนละ เฮ้ยเวนเวนเวนมีคน detect ได้ อ๋อเกือบแล้วเฮ้ยสไลด์สไลด์เฮ้ยตกตกไอ้บ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยไอ้บ้าขึ้นขึ้น ไอ้บ้าเอ้ย หลังคามันลื่นก็อย่างนี้แหละ Rescue Shaggy รอก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน รอฉันก่อนรอฉันก่อน เฮ้ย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 มันเห็นเราแล้ว เฮ้ยนี่นี่ เฮ้ยมา มีกี่คนมีกี่คน เฮ้ยเอายิงก่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยว้าวทัน รีบช่วยผมก่อนก่อนที่มันจะกลับมา มาชักกี้ ผม ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือเลยนะครับคุณผมคิดว่าผมจะตายแล้ว การช่วยเหลือของผมก็เหมือนดาบสองคมถ้าเกิดว่าคุณไม่ช่วยผมหรือว่าลืมบุญคุณคุณได้ตายแน่ๆ เฮ้ยโอ้ได้ตายของจริงแล้ว มันจะได้สู้ๆกันอย่างมันแน่ๆเลย โอ้โหอย่างเยอะเราไปข้างล่างตายผม มา โอเคโอเคก่อนอื่นลดก่อน <laughs> เอาละมาเร็วไม่แค่ สองคน เราสองคนเฮ้ยทีโอ้ยบ้าเฮ้ย ใครกล้าที่จะมาแย่มกับแท็กกี้ได้ละตอนนี้โอ้นี่ไง มา ดีๆแล้วครั้งนี้ดีๆแล้วครั้งนี้ดีๆแล้วครั้งนี้ดีๆแล้วครั้งดีๆมาเถอะเพื่อนจัดการพวกนี้กัน ไป ออกไปจากที่นี่ในขณะที่เรามีโอกาส แล้วเปิดประตูเลยผมคุ้มกันให้จัดไปชักกี้ เอาละเปิดประตูไงวะเนี่ย อ่ะ Open the gate โอเค เยอะแน่ๆไม่มีโล่งโล่งโล่ง บ้าเอ้ยมันมาอีกเยอะเลยอยู่ตรงหลังหลบก่อนเร็ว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  หลบก่อน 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 หลบก่อนเอ้ยเอ้ยเรียบร้อย ไปเร็วผมจะพาไปดูว่ากระสุนอยู่ไหน โอ้โหแช็กกี้ตามแช็กกี้ไปกับจะได้เจอ machine เอ้ยมากันเต็มเลยผมชอบผมชอบ ผมชอบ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 ชอบชอบ Reloading จะหมดแล้ว เอ้ยเอ้ย ปืนพกอะไรวะ ไปแช็กกี้น้ำแล้ว ตามมาแล้วสกูป ได้เลยแช็กกี้ เอ้ย เอาละตอนนี้เราเจ้ากันแล้วเจ้าบ้าอะไรแช็กกี้แกน่ะยังติดค้างฉันอยู่เลยกับยามอร์ฟีนนะ เดี๋ยวแกก็ได้ส่วนที่เหลือไอ้บ้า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 เฮ้ยทุกคนพอได้แล้วเนอะ เฮ้ยไปกันเถอะ เฮ้ย ไอ้ เลว เลว โอ้ยโหฉันไปกันเถอะจอนนี่ไปกันเถอะจะไปไหมเนี่ยก็เห็นไหมเนี่ยฉันขึ้นอยู่เมื่อกี้คุณสนุกหรือเปล่ากับแช็กกี้ข้างในนั้นผมฆ่าคนไปเยอะเพราะปืนกลของคุณเนี่ยแหละโอ้ผมขอโทษด้วยที่ไม่ได้ทันดราม่าข้างในนั้นคุณนี่พลาดตลอดเลยนะปืนของคุณคงจะมีหยักใยเต็มไปหมดแล้วมั้งไม่ได้ใช้งาน ก็ต้องมีคนมาขับขี่ให้หรือเปล่าทีมเวิร์กไอ้จอนนี่นี่เกมของผมไม่ใช่เหมือนคุณนี่ เอาล่ะ ขอบคุณมาก ตอนนี้แก ขับให้ฉันมันมาอีกแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาขับดีๆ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 ว่าแล้วพวกนี้มันคงไม่ยอมเลิกลาง่ายๆจัดการมันจอนนี่เดี๋ยวผมจะพาคุณไปส่งที่แม็กฟาร์เลนโอเค protect the wagon from bandits เฮ้ยเขาจะพาเรากลับไปที่ฟาร์มแม็กฟาร์เลน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แบบนี้มันหน่อยแบบนี้มันหน่อยแบบนี้พระเจ้าเมื่อกี้เกือบไปแล้วไหมล่ะ มันไม่ยอมง่ายๆเลยเหรอมันไม่ยอมแพ้ง่ายหรอกปืนกลเลยนะเว้ยถ้าได้ครอบครองนี่พลังมหาอำนาจนี่คุ้มครองยึดได้ที่หนึ่งเลยฉันไม่ชอบแบบนี้เลยมาสตันหัวใจฉันเต้นรัวอย่างกับกลองขับไปดีๆไอริชเฮ้ยทำเป็นผู้หญิงไปได้ ไหน มีไหม ผมบอกคุณไว้เลยนะไอริชขอให้ปืนกลบ้านนี่ใช้งานได้เถอะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกคุณคงไม่เจอชิ้นส่วนอะไรแปลกปลอมมาหรอกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดการไอ้ตัวที่อยู่บนสะพานเร็วนี่ไงเฮ้ยผมไม่รู้ว่าผมจะทนได้อีกนานแค่ไหนกับการที่มันยิงมาใส่ผมเนี่ยคุณนี่มันนักฆ่าเลือดเย็นจริงๆไอริช บ้าเอ้ยพวกนี้มันต้องการกระสุนมากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย แน่นอนแล้วลังเพลิงขนาดนี้ มันอยากได้อะไรกันนะกันนะฮะ เวลาไหนก็ตามที่คุณอยากจะยิงใครทำตัวสบายๆไว้นะไอริชโอ้พระเจ้าช่วย กระสุนจะหมดแล้ว โอ้ย มีอีกไหม เราเป็นทีมเวิร์กได้ดีมากเลยคุณกับผมเนี่ยเราน่าจะเป็นทีมเวิร์กตลอดไปนะไอ้คุณผมคิดว่าผมพอแล้วชีวิตนี้ผมก็เจอคนหลอกลวงมาเยอะแล้วนะคู่หูโอเคผมคิดว่าคุณน่าจะพร้อมสำหรับป้อมเมอร์เซอร์แล้วล่ะกระสุนของเรามากพอที่จะโค่นล้มทั้งประเทศได้เลยนะเนี่ยผมต้องใช้มันยังไงล่ะบิลวิลเลียมสันมีเป็นทั้งกองทัพเลยแสดงว่าจากนี้ไปเราคงไม่ได้เจอกันแล้วใช่ไหมจอห์นนี่มาสตันไม่รู้เหมือนกันสิเพราะยังไงคุณก็ต้องไปกับผมอยู่ดีตอนที่ผมไปบุกที่ป้อมนั้นแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะได้ช่วยจริงๆแล้วสักทีโชว์ให้ผมเห็นว่าคุณฆ่าคนเป็นจริงๆ
Yes, of course.
ได้นี่ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย
What am I thinking? Don't worry, you can count on me.
ไม่ต้องห่วง หรอก
I just hope I don't steal all your glory.
ไว้ใจ ผมได้เลย นะผมจะไม่แย่งตำแหน่งอะไร ของคุณหรอกนะ
Wouldn't be right or proper.
เฮ้ย สุดยอดมากเลยนะมาสตันไม่ช้าก็เร็วนี้เวสติเคน
Impressive, Marston. We'll have West Dickens' wagon rigged and ready to board soon enough.
คงจะเตรียม รถม้าใส่เกราะอย่างดีให้เราแล้วล่ะ จะได้บวกแล้ว เรียบร้อย จบภารกิจทุกอย่าง พร้อมบวกบิลวิลเลียมสัน ดูซิว่ามีภารกิจอ้าวของมาเชลโผล่มาวะ ไปก่อนอื่น save ก่อนแล้วก็ refill ammunition ของเราก่อนที่จะไปทำภารกิจไม่รู้ว่าภารกิจของนายอำเภอคืออะไรแต่ก็หวังว่าให้มันเป็นบิลเถอะนะครับจะได้รวมหัวไปบวกทีเดียวเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Red Dead Redemption คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยถ้าเกิดว่าลุงพีพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยเพราะว่าเล่นเหมือนสมัยก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากเกมนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ
Golden trinkets, mobile phone, expensive shoes, you can get your own. She's gonna love you. Yeah, I'm gonna love you.